มาต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งการเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในวันที่สองของนายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารนารุฮิโตะครับก่อนจะเดินทางไปเมืองเซนไดเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิขณะที่นักลงทุนญี่ปุ่นก็ยืนยันนะครับจะลงทุนในประเทศไทยต่อไป การเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีการร่วมหารือระหว่างภาคเอกชนไทยและญี่ปุ่นเช่นบริษัทโตชิบ้า ฮอนด้า โตโยต้า นิสสันมอเตอร์ มิตซูบิชิมอเตอร์ และอีซูซุมอเตอร์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ลงทุนในประเทศไทยอยู่แล้ว โดยนางสาวยิ่งลักษณ์เปิดเผยว่าการฟื้นฟูประเทศหลังวิกฤตอุทกภัยเป็นเรื่องจำเป็นซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังเร่งเสริมสร้างมาตรการและโครงสร้างป้องกันอุทกภัยทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวและสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ประกอบการเพื่อให้เศรษฐกิจไทยกลับมายืนอยู่ในเวทีเศรษฐกิจโลกได้ พร้อมกันนี้ครับยังย้ำว่าประเทศไทยมีปัจจัยแวดล้อมทางธุรกิจหลายเรื่องทั้งเชิงโครงสร้างเช่นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เอื้อต่อการเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอาเซียนตลอดจนจีนและอินเดียประสบการณ์ของภาคเอกชนและแรงงานไทยที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเชิงนโยบายเช่นมาตรการส่งเสริมการลงทุนต่างๆของรัฐบาล ด้านนายโนบุยามากุจิประธานบริหารหอการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นเปิดเผยระหว่างการเข้าพบนายกรัฐมนตรีว่า จากการสอบถามนักลงทุนญี่ปุ่นในไทยต่างยืนยันว่าจะลงทุนในประเทศไทยต่อไปและขอให้รัฐบาลได้รีบดำเนินการตามแผนและมาตรการป้องกันอุทกภัยโดยเร็วและเชื่อว่าการที่รัฐบาลจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติจะช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนได้เพิ่มเติมซึ่งขณะนี้มีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของญี่ปุ่นสนใจมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมครับ ส่วนนายยูกิโอะเอดาโนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลพร้อมชื่นชมท่าทีของไทยที่ให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจของญี่ปุ่นเป็นอย่างดี โดยระบุว่าจะสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาของไทยรวมทั้งลงทุนในไทยต่อไป โดยจะใช้ไทยเป็นฐานการลงทุนในภูมิภาคและจะผลักดันการค้าระหว่างกันให้เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้กำหนดการเยือนประเทศญี่ปุ่นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะมีไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคมนี้ โดยวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารนารุฮิโตะและลงพื้นที่เมืองเซนไดเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิถล่มรวมทั้งให้กำลังใจแรงงานไทยในโรงงานผลิตสินค้าที่เมืองเซนไดก่อนที่จะเดินทางกลับถึงกรุงโตเกียวในเวลา สิบแปดนาฬิกาเพื่อเข้าร่วมงานไทยไนท์ ส่วนวันที่ เก้า มีนาคมจะหารือกับนักธุรกิจชั้นนำของญี่ปุ่นเป็นรายบุคคลและให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยครับ